สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
มาตรวจผมตลอดเลย
ไม
ผมโดนทุก่ด่านเลยแล้วเนี่ยผมเพิ่งเที่ยวมาผมต้องมาเสียเวลาลูกผมก็รออยู่บ้าน
เมื่อเช้าก็ตรวจ โอ้โห
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมบอกให้เขาเลิกเสพแล้วพี่ผมมาขายมาก่อนด้วย
ผู้ใช้ TikTok เอก002838 โพสต์คลิปวิดีโอขณะโดนเรียกตรวจที่ด่านแห่งหนึ่ง ระบุข้อความว่าสงสัยมานานแล้วครับ ขอคำตอบที หน่วยงานทุกพื้นที่สน.การตรวจเยี่ยวต้องตรวจแต่คนตัวลายเหรอครับ เพื่อนผมมาด้วยกันไม่ตรวจ คันหน้าผมมาไม่ตรวจคืออะไรครับ ตัวลายมันเป็นเอกลักษณ์หรือกลุ่มเป้าหมายนี้ ที่คุณต้องตรวจเหรอครับ ผมก็พอเข้าใจที่ผมต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ แต่มันเกินไปครับมีด่านเช้าก็ตรวจไปแล้ว เย็นก็ตรวจอีก เจอแบบนี้เกือบทุกวันมันคืออะไร ด่านบ้านผมมีเกือบทุกวัน ตั้งเช้าตั้งเย็น ผมควรทำมาหากิน ขายของตลาดนัด วิ่งเช้าวิ่งเย็น ของก็ต้องรีบไปขาย ด่านก็ตรวจ เสียเวลาแต่ละรอบ 20-30 นาทีต่อครั้ง ฝนตกก็ต้องลงให้ตรวจ ร้อนแค่ไหนก็ลงให้ตรวจ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของผม พรบมีครบ ใบขับขี่มีครบ จะเอาอะไรอีก ถ้าผมไม่ให้ตรวจก็ว่าไม่บริสุทธิ์ใจ ไม่ให้ความร่วมมือถามทีครับผมต้องทำไง เหนื่อยสุดๆ เจอแบบนี้ด่านมีไว้ทำไม จับคนแบบไหน คนร้ายหรือคนดีครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ยากอยู่แล้ว คนหาเช้ากินค่ำแบบเรา เจอแบบนี้อีก ตาย ประชาชน
มันไม่ได้เกี่ยว
ครับดูวินิจของพี่ก็จริงอะแต่ตัวผมเนี่ยผมเสพไหมอะผมไม่เสพหรอกผมบอกให้เสียเวลาผม
เอา
พี่
โอเคเดี๋ยวนี่
ไม่ใช่ตรวจทุกรอบเลยอ่ะ
ผมไม่ตรวจด้วยสิทธิของผมเนี่ย
บัตร
บ่อยเกินอ่ะ
นี่สิทธิ
ไม่มันไม่ได้แต่เที่ยบัตรมันอยู่ไหนบัตรอ่ะ
ครับ บัตรประชาชนผมมี
คุณไม่ต้องไปดังไว้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ คุณไม่มีอะไรคุณก็ไป
อันนี้ตรวจไปก็ไม่เจอเป็นเบาหวาน
เนี่ย มันเมื่อเช้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็โดน
เอางี้
นี่มานี่ตรวจอีกแล้ว
คุณปิดเดี๋ยวผมแยกไป ผมไม่ได้กลัวหรอกนะ แต่นั้นไม่กลัว
ตัวลายเนี่ยมาตรวจผมตลอดเลย
ไม
ผมโดนทุก่ด่านเลยแล้วเนี่ยผมเพิ่งเที่ยวมาผมต้องมาเสียเวลาลูกผมก็รออยู่บ้าน
เมื่อเช้าก็ตรวจ โอ้โห
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมบอกให้เขาเลิกเสพแล้วพี่ผมมาขายมาก่อนด้วย ผมโดนหลายคดีด้วย
คุณเอาอะไรมาตัดสินเขาเจอกันทุกวัน
แล้วไม่ใช่แล้วคุณเอาอะไรมาตัดสินเพื่อต้องตรวจผมแต่ไอ้สามคันหน้ารอดอ่ะพี่
เมื่อกี้เก่งก็ไม่ตรวจ
รถเก๋งก็ไม่เห็นตรวจค้นมาเลยถ้ามันขนยาบ้ามาทำไงอ่ะ พี่
เขาใช้ดุลพินิจเอา
อ้าวแล้วดูพินิจพี่เอาอะไรมาตัดสินผมเอาตัวลายใช่ไหมเดี๋ยวลงโลกโซเชียลเลยคุณเอาตัวลายมาตรวจใช่ไหม
ตัวลายอะไร
หน้าตาผมใช่ไหมพฤติกรรมผมใช่ไหม
โอ้
มาตรวจเยี่ยวใช่ไหมครับพี่ อ้าวผมพูดถูกไหมอ่ะ อ้าวผมแค่ตัวลายพี่ต้องตรวจเยี่ยวผมแล้ว แต่ไอ้สามคันหน้ารถเก๋งถ้ามันขนมาคอนเทนเนอร์ขนยามาพี่ทำไมไม่ค้นครับ
ให้เขาพูดให้เขาพูดเขาพูด
ทำไมไม่ขอตรวจเยี่ยวผู้หญิงพี่ก็ไม่ตรวจ เนี่ยแถวบ้านผมผู้หญิงส่งยาเพียบเลยพี่ไม่ตรวจ แต่ผมพี่มาตรวจคนตัวลายผมก็งงเหมือนกันแค่ผมตัวลายเนี่ย
เอามีอะไรพูดก็พูดไป หมดพูดหมดยัง
หมดแล้วครับ ถ้าตรวจไม่เจอทำไงพี่
เอาเช็คประวัตินะ
เนี่ย
มาด้วยกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เสพหรอกพี่ผมขับรถเป็น 30 40 50 โลไม่แลกอะไอ้ที่เสพยาหรอกยาเม็ดละ20
ว่าแล้วบอกมาซื้อพัตเตอร์
บาทนี่
มันมีอย่างสักสิ่ง ประวัติมีไหมไม่มี เอามาขึ้นไป
เคพี่